วันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับ มาช็อปของหรือซื้อของนะครับหากน้องๆนะครับแล้วก็เคียวนี้นะครับก็ราคาสองร้อยบาทนะครับหากน้องซื้อไปภายในหนึ่งนาทีนี้นะครับน้องก็จะได้รับไปนะครับเคียวอีกหนึ่งเล่มนะครับแถมฟรีรวมถึง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
pickaxe ด้วยนะครับที่เราเก็บไว้ณจุดจุดนี้
กรอบ
นี่นะครับอาวุธพวกนี้น้องสามารถมารีได้นะครับเพียงแค่ซื้อโต๊ะนะครับโต๊ะครับไอ้โต๊ะขายอาวุธนะสั่งซื้อได้นะครับในนี้เลยกดไปที่ Amber นะครับนี่ซื้อได้ทุกอย่างเลยนะครับตามนี้เลยยี่สิบห้า
แล้วก็
Amber นะครับรวมถึงโต๊ะหนังนะครับหาได้จากในนี้เลยนะไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรืออุปกรณ์ฟาร์มน้องสามารถหาได้จากในนี้ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับใช่ไหมอ่ะ
ที่มี นี่เดี๋ยวพี่ว่า
นี่ไง damage สองพัน กว่านี่นี่เดี๋ยวพี่จะใช้เป็นลูกดอกนี้นะครับเอาไปยิงหมี
เน่
จัดมาเลยท่านผู้ชมประมาณ เท่าไหร่ดี
มา
ใส่ยาคูณสิบห้าไปเลยครับน้องๆแล้วก็ใส่ kibble ปั๊บ เม็ดเดียวรู้เหลืองเรียบร้อย ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในโหมดรูปหมีระดับบูตอนใน อี พี ที่ เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> น้องรู้ป่ะถ้ารู้แล้วเม้นให้ไหน <laughs> โอเคครับน้องๆก็วันนี้นะครับมา อยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile Mobile อะไรของพี่วะโอเคมาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile นะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับมาช็อปของหรือซื้อของนะครับหากน้องๆนะครับสนใจตอนนี้นะครับเพียงซื้อนะครับมีดเล่มนี้นะครับในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับโอนมาภายในหนึ่งนาทีนี้รับไปเลยนะครับแถมหนึ่งเล่มเลยนะครับน้องๆก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับแล้วก็เคียวนี้นะครับก็ราคาสองร้อยบาทนะครับหากน้องซื้อไปภายในหนึ่งนาทีนี้นะครับน้องก็จะได้รับไปนะครับเคียวอีกหนึ่งเล่มนะครับแถมฟรีรวมถึง pickaxe ด้วยนะครับที่เราเก็บไว้ณจุดจุดนี้ก็เพียงท่านท่านผู้ชมนะครับท่านใดโทรมาภายในหนึ่งนาทีนี้ก็จะรับฟรีไปอีกสองอันนะครับรวมถึงกับดักนะครับที่อยู่ด้านบนนี้นะครับถ้าซื้อภายในหนึ่งนาทีนี้ก็จะได้รับฟรีไปอีกหนึ่งอันด้วยนะครับรวมถึงนี่เลยแว่นตาดำน้ำนะครับเพียงแค่ส่งมานะครับสั่งซื้อภายในหนึ่งนาทีนี้นะครับก็จะได้รับฟรีไปอีกสองอันนะครับของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับเรายังมีนะครับส่วนนี้นะครับนี่ในกล่องนี้อีกนะครับนั่นคือยางไม้นะครับที่เราจัดแจงไว้นะครับเพื่อเป็นลดราคาพิเศษนะครับเพียงท่านสั่งซื้อภายในหนึ่งนาทีนี้ลดทันทีสิบห้าบาทเลยนะครับในราคายี่สิบบาทลดสิบห้าบาทก็จะเหลือห้าบาทนะครับรวมถึงอันนี้นะครับเราเรียกว่าเลือดกันปิงนะครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ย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  โอ้ my god นี่ซื้อกันจนค้างเลยเหรอ ถามจริงท่านผู้ชม โอ้ my god ค้าง โอ้โหเซลล์จนค้างอ่ะคิดดูเถอะ เอาละผลิต เอาละครับผลิตภัณฑ์ของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะครับก็ยังมีในนี้อีกนะครับนั่นก็คือเบ็ดตกปลานะครับเบ็ดตกปลาอันนี้นะครับราคาห้าสิบบาทเพียงท่านส่งซื้อนะครับภายในหนึ่งนาทีนี้นะครับสั่งซื้อภายในหนึ่งนาทีนี้รับไปเลยนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทฟรีทันที นี่นะครับแซปนะครับในราคายี่สิบบาทนะครับสั่งซื้อภายในหนึ่งนาทีนี้รับไปเลยเลือดปิงยี่สิบอันนะครับรวมถึงหน้ากากดำน้ำด้วยนะครับที่เราโปรโมทไว้เมื่อสักกี้นะครับแล้วก็มีนี่นะครับเรือดำน้ำนะครับที่เราสั่งซื้อมาเป็นกรณีพิเศษเรือดำน้ำอันนี้นะครับสั่งซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยบาทเพียงท่านสั่งซื้อภายในหนึ่งนาทีนี้ก็รับไปเลยนะครับดาบที่มีคุณภาพแรงแรงอีกหนึ่งเล่มนะครับโอ้โหของเรายังมีอีกมากมายนะครับที่ให้ท่านผู้ชมนะครับได้เลือกสรรหากันเลยนะครับรวมถึงวออันนี้นะครับเอาไว้ติดต่อนะครับผู้นำนะครับที่มีภาวะสูงนะครับบอกเลยว่าเพียงท่านกดวอแล้วประสานนะครับขอความช่วยเหลือไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยนะครับเราก็จะส่งทีมงานนะครับไปช่วยเหลือท่านภายในสิบนาทีนะครับบอกเลยว่าของพี่นั้นขายดิบขายดีนะครับน้องๆถ้าไม่อยากพลาดก็สั่งซื้อภายในสิบนาทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับโอเค <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ยไม่เกี่ยวหรือว่าเกี่ยววะ <laughs> โอเคครับนี่ก็คือทรัพยากรนะครับที่พี่มีนะครับในการที่จะมาสั่งขายนะครับก็วันนี้นะครับพี่จะซื้อนะครับหนึ่งอย่างนะครับเดี๋ยวช็อปเองซื้อเองซื้อโชว์นี่น้องสิ่งที่พี่อยากได้นะครับนี่ เคียวอุ้ย damage หนึ่งเก้าแปดแมวน้องกดใหม่มันวางเพิ่ม damage ได้นะครับท่านผู้ชม นี่เรื่องจริงนะเมื่อกี้หนึ่งเก้าแปดใช่ปะ หนึ่งเจ็ดสามเป็นไงเล่า ดูหอก damage ขึ้นไปสองร้อยท่านผู้ชมเป็นไงใครอยากได้แบบหอกแรงๆดาบแรงๆก็มาเลียวในนี้ได้เหมือนกันนะน้องแรกของพี่ <laughs> เป็นไง ใครอยากได้ของแรงๆนะครับมารีเอาในนี้เลยนะ น้องๆเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า หนึ่งร้อยกว่าร้อยยี่สิบสี่โอ้ยแต่มายิ่งรียิ่งน้อยวะ <laughs> ยิ่งรียิ่งน้อยนี่นะครับอาวุธพวกนี้น้องสามารถมารีได้นะครับเพียงแค่ซื้อโต๊ะนะครับโต๊ะครับไอ้โต๊ะขายอาวุธนะสั่งซื้อได้นะครับในนี้เลยกดไปที่ Amber นะครับแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับน้องรักของพี่นี่ซื้อได้ทุกอย่างเลยนะครับตามนี้เลยยี่สิบห้า Amber นะครับรวมถึงโต๊ะหนังนะครับที่มีราคาอยู่ที่ห้าสิบ Amber นะครับพี่ซื้อเลยเพราะพี่ยังไม่มีอ่าแล้วก็โต๊ะ kibble อันนี้พี่ซื้อแล้วนะครับรวมถึงโต๊ะอันนี้จะเป็นโต๊ะ อาวุธนะครับก็สั่งซื้อมาด้วยนะครับนี่ซื้อมาเลยน้องรักของพี่แล้วก็อันนี้หนึ่งร้อย Amber นะครับเป็นโต๊ะที่เอาไว้ ขายชุดเหล็กต่างๆนะครับพี่ก็สั่งซื้อมาเลยนะครับน้องๆเออจะซื้อเยอะไปไหนวะเนี่ย <laughs> ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะครับพี่ก็จะซื้อเพิ่ม <laughs> โต๊ะสีซื้อด้วยน้องๆยี่สิบห้า amber นะครับซื้อมันทุกอย่างอะโต๊ะเครื่อง craft อืม เครื่องดินเผานะครับหรือว่าพวกอิฐต่างๆนะซื้ออีกห้าสิบ amber นะครับรวมถึงนะครับโต๊ะ craft ไม้นะครับนี่เลยพี่สั่งซื้ออีกห้าสิบ amber นะครับซื้อเพื่ออะไรเยอะแยะขนาดนี้ชุดไฟฟ้านะครับก็สั่งมาอีกร้อย amber นะครับนี่น้องก็มาดูหน้าตาโต๊ะกันนะครับวันนี้พี่ก็จะมารีวิวนะครับโต๊ะนะครับ ที่เราใช้นะครับในการเอาชีวิตรอดนะครับนี่เดี๋ยวจะตั้งโชว์ไปทีละอย่างเลยนะครับน้องรักของพี่เดี๋ยวว่ามันจะมีโต๊ะอะไรบ้างนะครับอันนี้เราเรียกว่าโต๊ะหนังนะครับโอเคน้องๆเดี๋ยวพี่จะเก็บแล้วก็เดี๋ยวจะวางให้กับน้องๆได้ดูเลยนะครับว่าเรามีโต๊ะอะไรบ้างเนาะวันนี้นะครับก็จะมารีวิวโต๊ะนะครับในเกม Ark Mobile นะครับที่ใช้ Amber นะครับในการซื้อเนาะแล้วอันไหนที่น้องๆสมควรซื้อนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมารีวิวให้ดูเนาะเดี๋ยวจะวางไว้ทีละอันสองอันเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวพี่จะวางเรียงรายไว้ให้ดูเลยนะ เอาล่ะสำหรับโต๊ะในเกม Ark Mobile นะครับก็จะมีหลากหลายให้น้องๆได้เลือกหานะครับตามที่น้องๆต้องการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ craft เหล็ก craft คลิป craft kibble ทำสี หรือจะเอาไว้ ประกอบเขาเรียกว่าอะไรกิจการต่างๆนะครับก็สามารถหาได้จากในนี้เลยนะไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรืออุปกรณ์ฟาร์มน้องสามารถหาได้จากในนี้ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนี่เดี๋ยวพี่วางให้หมดเลยนะเอาทุกโต๊ะเลย นี่วางให้ดูเลยนะครับนี่มีโต๊ะอะไรบ้างและประโยชน์ของมันคืออะไรนะ ส่วนอันนี้คือโต๊ะ kibble เนาะ เอาละ หลังจากรีวิวเกริ่นๆไปแล้วนะครับก็มาดูกันที่โต๊ะแรกนะครับโต๊ะนี้นะครับมีชื่อว่าโต๊ะ kibble นะครับน้องๆโต๊ะนี้นะครับคุณสมบัติของเขาก็คือจะมีอาหารสัตว์นะครับขายตามที่น้องๆเห็นเลยรวมถึงอาหารของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเค้กเป็นยา night vision นะครับเป็นยาที่มองกลางคืนยาเพิ่ม damage ยาเพิ่ม speed นะครับเราก็หาได้นะครับซื้อได้ตามโต๊ะนี้เลย kibble นี้ประโยชน์ของมันคืออะไรประโยชน์ของมันก็คือใช้นะครับในการจับสัตว์นะครับหรือว่าเป็นอาหารให้สัตว์ตัวที่เราจับนะครับมันก็จะทำให้สัตว์ตัวนั้น จับได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนั่นเองไม่ต้องใช้เวลานานนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเนื้อทั่วไปหรือผลไม้อาจทำให้เขาน่ะกินช้าแล้วทำให้เราจับยากเนาะแต่ถ้าเราใช้อาหารในโต๊ะ kibble นี้นะครับเป็นอาหารที่เขาชอบเขาก็จะกินเร็วแล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงของเราได้เร็วเพิ่มขึ้นนะครับลดเวลาในการรอเนาะก็จบไปนะครับกับการรีวิวโต๊ะนี้นะครับนั่นก็คือโต๊ะ kibble นะครับ มาดูส่วนต่อไปนะครับอันนี้เราเรียกว่าโต๊ะ craft ไม้นะครับท่านผู้ชมครับที่น้องเห็นเลยนะครับมีใบเลื่อยตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใบเลื่อยมีค้อน มีตะปู มีเครื่องเลื่อยไม้นะครับแล้วก็มีเศษไม้นะครับอันนี้เราเรียกว่าโต๊ะ craft ไม้นะครับเมื่อเราเปิดเข้าไปนะครับในตัวโต๊ะเขาก็จะมีนะครับอุปกรณ์ที่ craft ไว้แล้วนะครับเป็นชิ้นเลยนะครับให้น้องๆนะครับได้เลือกสรร ตามที่น้องๆต้องการเลยนะครับ ไม่ว่าน้องจะอยากได้อะไรในนี้เขาก็มีขายนะครับ ด้วยราคาที่ไม่แพงเลยนะครับท่านผู้ชมตามนี้เลย แต่เขาจะมีแต้มโต๊ะสตาร์ทมาให้ด้วยที่ ห้าร้อย แต้มด้วยนะครับ นี่นะครับ คือถ้าน้องๆอยากได้ก็สามารถหาซื้อมาได้เลยนะ แถมตัวโต๊ะยังมีรูปร่างนะครับ หน้าตาที่แบบสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะ สวยมากนะครับกับรูปร่างนะครับที่มัน ออกแบบมาเนาะเป็นโต๊ะ craft ไม้ที่เอาไว้ สามารถแบบทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้สวยมากๆเลยนะครับ มาส่วนตรงนี้นะครับก็คือโต๊ะนะครับทำเครื่องปั้นดินเผานะครับ นี่เลยน้องๆ เห็นป้ามีโอ่งเหมือนโอ่งอยู่ด้านบนด้วยนะเป็นโต๊ะทำเครื่องปั้นดินเผานะครับ รวมถึงมีค้อนนะครับ มี สิ่วหรือชะแลงนะครับ แล้วก็นี่จอบพั่วนะครับ เอาไว้แบบคลุกปูนนั่นเองก็เหมาะมากนะครับ กับการนำมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านนะครับ มาดูกันเนาะข้างในมีอะไรบ้าง ก็จะมีนะครับหินนะครับขายแล้วก็เครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะครับ ที่เราสามารถหา หาซื้อได้นะครับ จากในนี้เลยตามที่น้องเห็นตามภาพเลยนะครับ แต้มโต๊ะก็จะให้มาที่ ห้าร้อย แต้มเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์แบบนี้นะครับเหมาะมากนะครับในการเอาไปประกอบนะครับ หรือว่าเอาไปทำนะครับบ้านนะครับ บอกเลยว่าโคตรดีนะครับน้องรักของพี่นี่นะครับคือประโยชน์ของโต๊ะเนาะก็สามารถสั่งซื้อได้ตอนเลเวล เท่าไหร่อ่ะยี่สิบห้าขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่น้องเลเวลยี่สิบห้าขึ้นไปน้องก็จะสามารถซื้อโต๊ะต่างๆ พวกนี้ได้หมดเลยนะตามนั้นนะครับน้องๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft สีเนาะ โต๊ะนี้นะครับก็จะมีน้ำยาสีนะครับ หรือผงสีอยู่นี่เลยเต็มไปหมดเลยนะครับ รวมถึงมีนี่ด้วย กาพ่นสีนะครับ แต่อันนี้จะให้แต้มโต๊ะมาน้อยหน่อยนะครับ ให้มาแค่ สองร้อย แต่เราสามารถซื้อได้เช่นกันนะครับ โดยใช้ Ember นะครับ แต้มโต๊ะก็ตามที่น้องๆเห็นเลย มีทั้งแบบราคาที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมที่น้องๆต้องการนะครับ นี่คือแต้มสีนะครับ ที่บอกเลยว่าไม่ต้องใช้เวลานะครับในการผสมสีเองเนาะเราก็มาเอาจากนี่เลยนะครับหม้อต้มนี้เลยดูไฟที่สวยวับแวบวับแวบกันเลยทีเดียว <laughs> พี่บอกเลยโคตรสวยนะเอามาตกแต่งบ้านนี่เป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยนะครับสำหรับโต๊ะพวกนี้นะแล้วก็มาดูส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เอาไว้นะครับใช้ในการ craft อุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับน้องๆสามารถซื้ออุปกรณ์ได้ตามนี้เลยไม่ว่าจะเป็น element ไข่มุกขาวนะครับแล้วก็ซีเมนต์คริสตัลเครื่องปั่นไฟแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆรวมถึงอาวุธปืนนะครับป้อมปืน แว่น night vision นะครับก็ตามนี้เลยนะครับตามที่น้องๆได้เห็นเลยนะแต่อันนี้จะให้แต้มโต๊ะมาเยอะหน่อยนะครับให้มาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับก็น้องๆสามารถเอาไปซื้อนะครับของเหล่านี้ได้เลยเหตุผลที่บางอันมันยังเป็นเครื่องหมายล็อกแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าเลเวลของเรายังไม่ถึงนะครับทำให้เขาไม่ปลดล็อกขายนะครับเลเวลต้องมากกว่านี้นะประมาณเจ็ดสิบมั้งเขาถึงจะปลดล็อกให้เราซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากกันแก๊สพิษหรือว่าหน้ากาก night vision นะครับแล้วก็มีนาฬิกาปลุกด้วยบอกเลยว่าโคตรเท่เหมาะกับการเอาไปตกแต่งบ้านมากๆนะครับน้องๆอันนี้ก็คือโต๊ะอิเล็กทรอนิกส์นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นโต๊ะอาวุธนะครับที่พี่รีวิวไปต้นคลิปเลยนะครับก็คือนี่เลยมีอาวุธให้น้องๆนะครับมาสุ่มหา damage ได้เลยนะครับตามที่น้องๆต้องการดูอันนี้สิ damage เพิ่มไปสองร้อยเลยนะครับส่วนอันนี้โอ้โห เคียว damage สองร้อยยี่สิบสอง ครับน้องๆ ถ้าซื้อภายในนาทีนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าเราวางอีกรอบหนึ่ง damage จะไม่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าน้องอยากได้ damage เยอะๆ น้องๆก็ต้องแบบเก็บวางเก็บวางเก็บวางเป็นการสุ่มเนาะ บอกเลยโคตรคุ้มเลยนะครับ อันนี้ damage สองร้อย ถือว่าแรงมากๆนะครับ ด้วยราคาที่ หนึ่งร้อย แต้มเองนะครับท่านผู้ชม แต่พี่นะครับจะซื้อเคียว ซื้อเลยน้องๆนี่ damage น้องดูซิสองร้อยยี่สิบสอง โคตรแรง เกี่ยวทีไฟเบอร์หมดกองนี่ พี่จะพกไว้เลยนะครับ เคียวอันนี้ น้องเอาไว้เกี่ยวไฟเบอร์นะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้เคียวนะครับ ก็นี่เลยเลเวล เท่าไหร่อ่ะประมาณ ยี่สิบห้า นะครับน้องก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ นี่บอกเลยหนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ โต๊ะให้มา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แต้มนะครับ น้องก็พอนะครับในการซื้อเคียวนะ น้องๆคนไหนที่แบบเอ้ยเบื่อนะครับ ไม่มีเคียวใช้ หรือว่าไม่มี pickaxe หรือว่าไม่มีขวาน ก็มาซื้อได้นะครับ ในนี้เลยนะครับน้องๆง่ายมาก ไม่ต้องรอให้เสียเวลานะ หายากอยู่แล้วนะครับสำหรับเคียวนะ ถ้าซื้อตอนนี้ก็บอกเลยว่าโคตรคุ้มน้องๆ damage โคตรแรงเคียวเนี้ยช่วยได้ต้นเกมเลยนะครับ บอกเลย แล้วก็อันนี้นะครับก็คือโต๊ะครับอาน อันนี้ถือว่ามีประโยชน์สุดๆเลยนะครับน้องๆ แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆสำหรับคนที่เล่นเกม Ark Mobile นะครับ เพราะว่ามันมีนะครับอานสัตว์ต่างๆ เยอะแยะมากมายให้น้องๆได้เลือกเลยนะครับ แถมยังสามารถสุ่มนะครับหา armor สูงๆได้นะครับ เพียงแค่ถ้าน้องอยากได้ armor มากกว่านี้ก็หยิบแล้วก็วางใหม่ แล้วก็หยิบแล้วก็วางใหม่นะครับ ก็จะมีอานนะครับ เกือบครบทุกชนิดหรือว่าครบทุกชนิดเลยก็ได้นะครับในนี้นะ มีอานให้น้องๆได้เลือกแบบทุกชนิดเลยก็ว่าง่ายๆนะครับน้องๆใครอยากได้อานแบบไหนหรือว่าเป็นชุดนะครับ ชุดหนังเนาะดีๆที่อยากได้เอาไว้ใส่นะครับในช่วงต้นเกม ก็สามารถสั่งซื้อได้ตอนเลเวลยี่สิบห้าเช่นกันนะครับสำหรับอานนี้ไอ้โต๊ะนี้นะแต้มโต๊ะก็ให้มานะครับสตาร์ทอยู่ที่ห้าร้อยแต้มเลยท่านผู้ชม ส่วนชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องอาวุธนะครับ ก็จะมีโต๊ะเครื่องกลึงนี่นะครับ แล้วก็อาวุธต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาซูก้า นี่น้ำนะครับ แล้วก็ลูกดอกนะครับธนู กระสุนลูกซองด้านบนนะครับ แล้วก็อีกอีกมากมายเลยนะครับ มาเปิดดูข้างในดีกว่าครับ ข้างในนะครับก็จะมีนะครับลูกดอกยาสลบทั้งแบบ narcotic ลูกดอกแมงกะพรุน อันนี้สุดยอดและลูกดอกแมงกะพรุนนี่น่าสนใจมากนะครับน้องๆ ราคาก็ตามที่น้องๆเห็นเลยนะครับ มีลูกเหล็กนะครับสำหรับยิงสัตว์ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับ น่าจะต้องให้เลเวลมากกว่านี้ รวมถึงกระสุนปืนนะครับ ลูกโม่ กระสุนปืน sniper กระสุนปืนลูกซอง กระสุนปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็กระสุนปืนพก รวมถึงกระสุน sniper ด้วยนะครับ โอ้โห แบบ เยอะแยะมากมาย ไม่ยากดีไปกว่านั้นก็คือยังมีลูกดอกยาสลบแบบนี่ด้วยนะครับ ลูกดอกแดงนะ ที่จะทำค่าสลบได้โคตรสูงเลยนะครับน้องๆ บอกเลยว่าโต๊ะนี้นะครับมีประโยชน์มากสำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับ ไปฟาร์มยาอย่างพี่ พี่อนาคตก็คงต้องใช้โต๊ะเนี้ยบ่อยนะครับ แล้วก็โต๊ะอานนี่นะบ่อยมากนะครับ ในการที่จะใช้ในการดำรงเอาชีวิตรอดนะครับ เพราะว่าต้องจับสัตว์แล้วก็ต้องการอานที่มี armor สูงๆเนาะ แล้วก็มาตบท้ายนะครับนี่ก็คือเนี่ยโอ้ยเฮ้ยอะไรภาษาอะไรของพี่วะเนี่ยก็คี อันนี้ก็คือโต๊ะ craft เหล็กหรือว่าโต๊ะหลอมเหล็กนะครับที่น้องเห็นลาวาไหลลงอยู่ตรงนี้เลยเป็นโต๊ะนะครับหลอมเหล็กนั่นเองภายในโต๊ะนะครับก็จะมีนะครับนี่เหล็กนะครับในการขายน้องๆด้วยนะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆมากมายกันเลยทีเดียวนะครับให้แต้มโต๊ะมาถึง หนึ่งพันห้าร้อย เนาะก็จะมีอุปกรณ์มากมายเลยนะครับในการแบบ ให้เรานะครับเอามาใช้นะครับในการดำรงชีพนะครับท่านผู้ชมดูสิมากมายเยอะแยะแบบเต็มไปหมดเลยน้องๆเฮ้ยแต่อันนี้คุ้มอยู่นะห้าสิบห้าแต้มนะครับบอกเลยว่าคุ้มนะ ห้าสิบห้าแต้มไม่รู้ว่าถ้าเราคราฟเองจะต้องใช้เหล็กแค่ไหนเนาะส่วนอันนี้ก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันนะครับเหล็กอันนี้นะ น่าจะซื้อไปแล้วก็ทำลายทิ้งน่าจะได้ เหล็กมาใช้เยอะอยู่ <laughs> เออน่าจะใช้เหล็กมาได้เหล็กมาใช้เยอะอยู่นะ <laughs> นี่นะครับคือประโยชน์นะครับของโต๊ะต่างๆนะครับภายในเกม Ark Mobile บอกเลยว่าประโยชน์ของมันเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับน้องๆคนไหนอยากจะได้โต๊ะแบบไหนนะครับเอาไปใช้งานก็สามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับพี่ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้หรอกน้องรักของพี่เพราะว่าเดี๋ยวจะพี่อ่ะจะต้องพาน้องๆนะครับไปจับสิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งสิ่งนะครับ นั่นก็คือเจ้าหมีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่หาอาวุธก่อน เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับน้องๆว่าเรามีมีปืนไปยิงหมีหรือเปล่าคือพี่จะพาน้องๆไปยิงหมีนะครับน้องๆสักครู่เหมือนว่าเราเคยมีปืนหรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะ นี่ไง damage สองพัน กว่านี่ นี่น้อง sniper มาฮ่าเดี๋ยวพี่จะซื้อ sniper นะครับลูกดอกนี่เดี๋ยวพี่จะใช้เป็นลูกดอกนี้นะครับเอาไปยิงหมี จัดมาเลยท่านผู้ชมประมาณ เท่าไหร่ดี ห้าสิบนัดนะครับบอกเลยว่าน่าจะเอาอยู่นะครับเพราะว่า damage ปืนเราแรงมากนะครับ damage อยู่ที่ สองพัน กว่าเนาะบวกกับลูกดอกเนี่ยที่ทำค่าสลบได้สูงบอกเลยว่าหนึ่งนัดก็น่าจะทำ damage ไอ้ค่าสลบได้ประมาณ สองพัน กว่านะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับไปจับหมีกันท่านผู้ชมเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปจับเลยนะครับเพราะว่าพี่เจอเจ้าหมีนั้นไว้แล้วด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเจอตรงไหนเจ้าหมีที่พี่เจออยู่ตรงนี้ถามว่าทำไมพี่ต้องจับมันเพราะสีมันสวยไงน้องรักของพี่ <laughs> นี่รีวิวโต๊ะเสร็จแล้วก็นี่พามาจับหมีเป็นไง สีมันเข้มมากน้อง ส้มดำธรรมชาตินะครับบอกเลยว่าสีแบบนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับท่านผู้ชมดังนั้นพี่จะจับไว้เป็นคอลเลกชันนะครับแล้วก็จะหาตัวผู้ที่เลเวลเยอะๆมาเพิ่ม status ให้กับมันนะครับแต่ก่อนจากนั้นพี่จะขอจับมันนี่แหละเป็นตัวแรกของพี่นะครับขั้นแรกก่อนจะจับเดี๋ยวพี่ขอยั่วมันนะครับให้มันเดินตามเราไปที่บ้านของเราก่อนนะครับนี่น้องหมี โอเคเพราะมันขี้โมโห ตามมา เพราะว่าพี่จะล่อมันมาเพื่อพี่จะนอนที่บ้านของพี่นั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอ้ยอึอีกโอเคล่อมันมาบริเวณใกล้ๆบ้านครับแล้วเราก็จะแอบนอนนะครับแล้วก็มาจับมันตอนค่าหิวของมันเหลือศูนย์นะครับน้องรักของพี่ แล้วการจับของพี่ก็จะใช้เป็น kibble นะครับในการจับด้วยน้องรักของพี่โอเคปล่อยมันอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็กลับไปนอนที่บ้าน โอเค มานอนกันฮะ นี่ถึงที่แล้วนอนเลยท่านผู้ชมปรึ๊บ พี่มีอะไรกินหรือเปล่าวะ <laughs> นอนไปแบบนี้พี่มีอะไรกินแบบเนี้ย มีเนื้อให้พี่กินไหมเนี่ยโอเคยังมีเนื้อให้กินอยู่ท่านผู้ชม เอาละกินเนื้อก่อนหิวโอเค ไหนมีเอาละไปน้องๆไปจับกัน เดี๋ยวให้พี่ให้ป๋า ป๋ากินยากลางคืนก่อนช่วงนี้ไปไหนก็ต้องไปกับป๋าเพราะป๋าดูแลเราได้ <laughs> โอเคน้องๆเดี๋ยวพี่เช็คก่อนไปไหนละน่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับนี่ไงมาดูกันว่าค่าสลบเท่าไหร่ครับ หกพันสามอุ้ยไอ้นี่นี่ เอาอืมอืมหกพันสามน่าจะยิงประมาณสามนัดนะครับน้องๆน่าจะสลบนะครับ ยิงเลยนัดที่หนึ่งมารุ้นกันว่าสามนัดจะสลบแบบที่พี่คำนวณไหม อุ้ยยิงผิดไอ้บ้าเฮ้ย ยิงผิดเฉย สองนัดน้องโอ้โหตะกัดแรงว่ะ สามนัด มีอาการมีอาการท่านผู้ชม สี่นัด เฮ้ย เกินโควต้าแล้วเออหลับแล้วเป็นไงน้องๆปืนพี่มันแรงนะครับทำดำไอ้ค่าสลบน่าจะประมาณ สองพัน นะครับต่อหนึ่งนัดเลยดูดีเลือดยุบไปแค่แปดร้อยนะครับไม่ถึงแปดร้อยด้วยแต่ว่าสลบแล้วอ่ะเออเจ๋งบล่าบอกเลยนี่ค่าหิวเหลือศูนย์ด้วยท่านผู้ชมตัวนี้พี่จะไม่รีเอาอะไรเลยนะครับเพราะว่าพี่จะจับเฉยๆเนาะเพราะว่าพี่ต้องการสีของเขานะครับไปทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เท่านั้นนะครับ <laughs> นี่โอเคเดี๋ยวไปเอาไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่เขากิน kibble ขออะไรเดี๋ยวพี่เช็คก่อนนะครับน้องๆนี่ได้การถึงเวลาที่เราต้องใช้โต๊ะ kibble นะครับในการโชว์น้องๆแหละมาดูกันนะครับกดไปที่รูปไข่เลยเพราะว่าพี่มีแอปของ Dodo Deck นะครับอยู่ในตัวเครื่องเวลากดไปที่ไข่นะครับมันก็จะพาเราไปที่ข้อมูลของสัตว์ตัวนั้นเลยนะครับข้อมูลของสัตว์ตัวนี้นะครับเขาก็จะกิน kibble ของ อถ้าจะให้ดี เขากิน kibble คาโนคาโน่นะครับแล้วก็น้ำผึ้งอ่าสองชนิดนี้นะครับจะทำให้เขาแบบ ตื่นเร็วนะครับเอา ไอ้บ้าเอ้ยน้องไอ้เนี่ยมันเป็นผีสิง มึงผีสิงเหรอนี่แน่กระเด็นไปนู่นไอ้ผีสิง ถ้าเราตีมันตายแล้วมันแบบเราไม่ฟาร์มศพมันน่ะน้องมันจะตื่นนะไอ้เจ้าแมลงบ้าเนี่ย <laughs> โอเคน้องๆเดี๋ยวกลับมาเอา kibble ก่อนครับท่านผู้ชม kibble ของเจ้าคาโนคาโนทอรัสนะครับ เดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนวะ นี่น้องๆซื้อมาเลย สามเม็ดน่าจะเอาอยู่ครับท่านผู้ชมแล้วก็ยา ยาคูณสิบห้าซื้อแบบสดๆเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปปั๊มใหม่ได้นะครับสำหรับแอมเบอร์โอเคไป ไปยัด kibble ให้กับเขากันน้องๆ ไปเลยไปเลยไปเลยจ้า โอเค ชึบ มา ใส่ยาคูณสิบห้าไปเลยครับน้องๆแล้วก็ใส่ kibble ปั๊บ เม็ดเดียวรู้เหลืองเรียบร้อย จับได้แล้วน้องหมีเป็นไงง่ายๆเลยโอเคมาเป็นหมีของพี่แล้วเลือด สองพัน เป๊ะเลยว่ะหูแต่ damage สูงอยู่สามร้อยโอเคครับน้องๆก็จับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพากลับบ้านเลย นี่ เป็นไงอันนี้พี่ชอบสีนะครับเหตุผลที่พี่จับก็เพราะสีเขาเข้มนะพี่จะเอาไปทำเป็นสี bug นะครับ <laughs> จะไปทำเป็นสี bug ในอนาคตเนาะเพราะสีเขาสวยนะ ต้องการเก็บไว้เป็นคอลเลกชันของพี่นั่นเองโอ้ยมันตามไวเหมือนกันนะเนี่ยโอเคน้องๆกลับบ้านแล้ว ป๋ากินยางคืนก่อนมองไม่เห็น ชูแวบตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาละครับน้องๆก็นี่พาน้องหมีกลับมาพักที่บ้านด้วยแต่วันนี้คงยังไม่ว่างรีวิวนะครับเนื่องจากว่าหมดเวลาแล้วแหละก็เอาเป็นว่านะครับ อี พี นี้นะครับพี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆก็อยากจะให้น้องๆนะครับซื้อนะครับโต๊ะพวกนี้นะครับไว้ใช้นะครับบอกเลยว่าประโยชน์ของมันเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ตามความเหมาะสมที่น้องๆแบบต้องการเลยนะครับนี่นะครับย้ำอีกทีนะครับอันนี้คือโต๊ะ kibble โต๊ะครับไม้โต๊ะครับเครื่องปั้นดินเผาโต๊ะครับสีโต๊ะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าโต๊ะครับอาวุธ โต๊ะครับ อานสัตว์นะครับหรือว่าเครื่องหนังต่างๆเนาะโต๊ะครับลูกปืนนะครับแล้วก็นี่จบท้ายด้วยโต๊ะครับเหล็กนะครับก็มีตามนี้เลยเอาละครับ อี พี นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆจะยังไงก็ฝากน้องๆนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ อี พี นี้ต้องขอโทษทีนะไม่ได้พาน้องๆออกเดินทางเนาะก็มารีวิวนะครับเครื่องใช้ต่างๆให้น้องๆนะครับมือใหม่นะครับรู้กันไว้ก่อนเนาะว่าประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรขายบ้างนะครับตามที่น้องๆเห็นแล้วก็ตามที่พี่ได้แจ้งไปเลยนะครับบอกเลยว่าประโยชน์ของมันโคตรเยอะ บอกเลยซื้อคุ้มแน่นอนเพราะเราปั๊ม amber ได้แล้วถูกปะโอเคครับ อี พี นี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบายน้องรักของพี่ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปของพี่จงมีความสุขความเจริญครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำรวยทุกคนเลยนะครับโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ